สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ News Hour Weekend นะคะ วันนี้เราพบกันเย็นวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เช่นเคยนะคะ อยู่กับดิฉันนงวดีธนิมาน และคุณโสภณองค์การนะคะ พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่า
ค่ะ
ครับอืม
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ต้นเดือนวันนี้โอ้ยคนคึกคักเที่ยวกันเยอะใช้เงินกันเยอะเลยนะ
ค่ะ
อ่าผมเข้าไปในเมืองโอ้โหมารถสุดยอดทางด่วนทางด่วนนี่ทางทั้งไม่ด่วนทั้งไม่ด่วนกลายเป็นทางทางตันหมดเลยนะ
แน่นเลยนะคะ
อ่า ใช่ครับอ่า
ค่ะ
แถวออฟฟิศเราเขามีฉลองเจ้าพ่อหนูไงแถวแยกบางลำพูอ่ะโอ้โหคนนี่เยอะแยะเลยอ่ารถกระดาก็ติดขัดนะเขาปีนี้เขาฉลองเจ้าพ่อหนูครั้งหนึ่งนะ
อ๋อเหรอคะ อืม
อ่าคนก็ไปกันทั้งรถทั้งลาก็เยอะแยะนะก็เป็นการอะไรนะเป็นการเพิ่มการกระตุ้นการใช้จ่ายของคนในย่านนั้นด้วยนะมีทั้งแห่สิงโตมีทั้งสารพัดอย่างการแสดงอ่าแบบเนี่ยธรรมเนียมประเพณีเขานั่นแหละครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมพี่โสแถวไปไปแถวแถวแถวออฟฟิศเนี่ยวันนี้ลงไม่ได้ไปใกล้ๆแถวนั้นสักเท่าไหร่ก็เลยแต่ก็รถติดติดแหละนะ
อ่าไม่ไปไม่ไปดีแล้วไม่ไปดีแล้วเพราะว่าจราจรทำงานหนักเลยวันนี้
อืม ค่ะเออโอเคอ่ะทักทายกันนะคะก็เดี๋ยวข่าวในประเทศเราค่อยกลับมาคุยกันในเบรกหน้านะคะเพราะวันนี้มีภาพของนายกเศรษฐาพร้อมคณะนั่งรถไฟไป อี อี ซี นะคะแล้วก็มาที่ระยองด้วยก็มีภารกิจตลอดทั้งวันเลยทีเดียวเดี๋ยวค่อยวกกลับมานะคะว่าจะมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับ อี อี ซี บ้างนะคะแล้วก็กรณีของก้าวไกลด้วยเดี๋ยวมาเพิ่มเติมกันก็มีวันนี้เนี่ยล่าสุดมีจดหมายของเหยื่อออกมามีการพูดถึงพฤติกรรมของนายสสปูอัดที่ว่านี้นะคะว่าโอ้โหคือไม่ไม่รับผิดแล้วยังโยนเหยื่อสู่สาธารณะพฤติกรรมแบบนี้สมควรยังสมควรเป็นผู้แทนประชาชนหรือไม่นะคะอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาประเด็นพวกนี้นะคะแต่ว่าเบรกแรกเดี๋ยวให้พี่โสพาไปติดตามสถานการณ์ที่อิสราเอลกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
คือ ตอนนี้ เหตุที่ฉนวนกาซาอิสราเอลก็ยังคงคงโจมตีพื้นที่ฉนวนกาซาอยู่แม้กระทั่ง
ค่ะ
เวลาเขาอียิปต์เปิดช่องทางผ่านให้ชาวต่างชาตินะ ผ่านไปได้ที่มีหนังสือเดินทางผ่านออกไปได้นะครับ
ค่ะ
รวมถึง ผู้ที่เจ็บป่วยนั่นนะ อิสราเอลยังตามไปทิ้งระเบิดอีกนะตามไปบอมเขาอีกนะไล่หลังอีกต่างหาก
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นอาชญากรรมสงครามและก็เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ต่อเนื่อง ที่ชาวที่กองทัพและผู้นำการเมืองอิสราเอลเนี่ยไม่สนใจ ต่อประชาคมโลก แล้ววันนี้แอนโทนีบลิงเคน ก็เดินทางไปที่ก่อนหน้าอิสราเอลไปที่อิสราเอลแล้วก็ที่เดินทางไปที่จอร์แดนไปพบปะกับผู้นำหลายชาติด้วยกันนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ เมื่อวานนี้โจไบเดนบอกว่าขอให้หยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมใช่ไหมแต่ว่า และแอนโทนีบลิงเคนก็พูดด้วยนะบอกว่าให้หยุดยิงเพื่อ เพื่อเพื่อมนุษยธรรมให้หยุดยิงก่อนแต่ว่าเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลไม่สนใจ
อืม ค่ะ
เขาบอกไม่ไม่ไม่มีทางคือเขาก่อนหน้านี้เขาเคยพูดว่า อิสราเอลเป็นรัฐที่ไม่เคยก้มหัวให้ใครและไม่เป็นเป็นเมืองขึ้นไม่เป็นรัฐอารักขาของใครฉะนั้นก็ทำอะไรก็เพื่ออิสราเอลเอง ฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เราเห็น ก็คือว่าตกลงนี่เราเราไม่รู้เป็นอิสราเอลเป็นเมืองพ่อของสหรัฐหรือสหรัฐเป็นเป็นผู้ปกครองเป็นเมืองที่ผู้คุ้มครองของอิสราเอลกันแน่ เพราะว่า
อืม
ทั้งสองประเทศนี้มีมีคืออเมริกันยิวเนี่ยคนคนยิวก็ถือสัญชาติอเมริกันก็เยอะ แล้วก็คนคนในครม.ของไบเดนที่เราพูดหลายครั้งแล้วสิบคนกว่าเนี่ยเป็นคนยิว
อ่าค่ะ ค่ะ
รวมถึงแอนโทนีบลิงเคนก็เป็นชาวยิว เจเนตเยเลนรัฐมนตรีคลังก็เป็นชาวยิว
ค่ะ
ผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ ก็เป็นชาวยิว
อืม
เรื่องของข่าวกรองแห่งชาติก็เป็นชาวยิว แล้วก็ รัฐมนตรีว่าด้วยความมั่นคงของมาตุภูมิก็เป็นชาวยิว โจไบเดนก็เป็นไซออนิสต์ด้วย แล้วก็คำพูดโจไบเดนเนี่ยจะเป็นพูดด้วยความจริงใจหรือพูดเพื่อกดดันมีความหมายอิสราเอลก็ยังเข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์ต่อไปวันนี้ตัวเลขที่เขาเอามาโชว์ในวันนี้ มีชาวปาเลสไตน์ตายไปแล้ว เก้าพันแปดร้อย กว่าคน
ค่ะ
เด็กชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้ว สามพันเก้าร้อย คนนะ บาดเจ็บ สามหมื่น กว่าคนที่มีที่ยัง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 ตามตามทั้งหมดเนี่ยก็คือว่า ตายแล้วเนี่ย เก้าพันแปดร้อย กว่าคนเกือบหมื่นแล้วแต่นั้นมี สามพันเก้าร้อย คนที่ เป็นเด็กอย่างเดียวนะไม่พูดถึงผู้หญิงผู้หญิงก็ต่างหากอีก
ค่ะ
คือในในประมาณเกือบหมื่นคนเนี่ยมีเด็ก ผู้หญิงคนชรา และแน่นอนมีพวกผู้ป่วยพวกพลเรือนมีพวกที่หนีไม่ทันยังไม่ไม่ไม่พูดถึงพวกที่ถูกกลบอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังของอาคารเวลา อิสราเอลถล่มอาคารต่างๆแล้วกลบฝังแล้วขุดมาช่วยเหลือไม่ทันก็ถือว่าเป็นเป็นสุสานของคนที่น่าสงสารเหล่านั้นไปนะ
ค่ะ
นี่เราพูดถึงยอดคนตาย ที่ที่เป็นเหยื่อของการกระทำโหดร้ายของผู้นำชาวยิวแล้วก็กองทัพของชาวยิวคืออิสราเอลนั่นเอง แล้วก็วันนี้ก็ชาวบ้านก็เดินประชาชนเดินขบวนประท้วงในทั้งซิดนีย์ทั้งบูเบโนสแอเรสในสารพัดหลายๆเมืองต่างๆทั่วโลกเพื่อประท้วงความโหดเหี้ยมของ ผู้นำชาวอิสราเอลผู้นำอิสราเอลและก็กองทัพอิสราเอลซึ่งยังไม่เลิกเข่นฆ่าวันนี้จับกุมชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่เวสต์แบงก์ของจอร์แดนนะประมาณแปดสิบคนนะจับทุกวันฆ่าทุกวันไม่ว่าจะเป็นในฉนวนกาซาหรือ
ค่ะ ค่ะ
ใน เวสต์แบงก์ของจอร์แดนเวสต์แบงก์นะ แล้วก็การเมื่อวานนี้ก็การปิดล้อม
อืม
เมืองกาซาซิตี้นะเรียบร้อยแต่ยังก็มีการปะทะกันประปราย ทหารทหารอิสราเอลกับรถถังก็บุกเข้าไปแต่ว่าก็ก็ถูกยิงตีโต้ก็ รบกันประปรายจาก กลุ่มฮามาสที่ออกมาโผล่มาจากอุโมงค์แล้วก็ซุ่มโจมตีชาวอิสราเอลอิสราเอลไม่ได้เปิดโปงว่าตัวเองมีความเสียหายอะไรบ้างก็คือไม่เคยแถลงว่าตัวเองบาดเจ็บล้มตายอย่างไรนะแต่
ค่ะ
เมื่อวานนี้ผู้นำกลุ่มฮามาสเนี่ยออกมาแถลงการบอกว่า ฮิสบุลลอฮ์จะไม่ขยายสงคราม ไปจากที่เป็นอยู่อันนี้เป็นแค่คำประกาศเฉยๆแต่ว่า
อืม
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะมีการท้าปะทะกันประปรายภายใต้ ทางตอนใต้ของทางเลบานอนหรือว่าทางตอนเหนือของอิสราเอล ก็ยังมีการยิงกันด้วยจรวดแล้วก็ รถปืนใหญ่ คือผู้นำของ
ค่ะ
ฮิสบุลลอฮ์เขาบอกว่าการที่เขา ออกมาอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนเพื่อตรึงกำลังของทหารอิสราเอลอย่างน้อยก็หนึ่งแสนคนไม่ให้บุกเข้าไปในฉนวนกาซา
อืม ค่ะ
คือรั้งคือทหารอิสราเอลมีที่ที่ระดมพลมาเนี่ยสามแสนคน นอกเหนือจากประจำการอยู่แล้วแสนกว่าหกหมื่นคนใช่ไหมครับ ก็อย่างน้อยแสนหนึ่งอิสราเอลต้องเก็บไว้เพื่อรักษาพรมแดนด้านตอนเหนือของฮิสบุลลอฮ์เพื่อไม่ให้ฮิสบุลลอฮ์บุกเข้ามาเพราะกำลังฮิสบุลลอฮ์เนี่ยมีประมาณแสนกว่าคน
อืม
และมีอาวุธทันสมัยฉะนั้นอิสราเอลเนี่ยก็ไว้วางใจไม่ได้เพราะเคยแพ้สงครามมาหลายครั้งแล้วในการที่บุกเข้าไปในทางใต้ของเลบานอน
ค่ะ
นะ
อืม
อ่าฉะนั้นก็ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หน่วยฝ่ายของ กาชาดสากลก็บอกว่า ตอนนี้ ไม่สามารถบุกเข้าไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยหรือผู้อะไรก็แล้วแต่เพราะอิสราเอลยังคงบอม
อืม ค่ะ
ทิ้งระเบิด ฉนวนกาซาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่ที่เป็นค่ายผู้ลี้ภัยชาวผู้ข้ามผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ แรงกดดันจากนานาประชานานาประชาคมประชาโลกเนี่ยหลายประเทศก็ไม่ได้ทำให้อิสราเอลต้องสั่นสะเทือนอย่างใดแม้จะ
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งวันนี้ก็มีเรื่องของการที่ ผู้สื่อข่าวของ เอ เอฟ พี สำนักงานเอ
ปีค่ะ
เอฟพี ก็ถูกโจมตี แล้วก็ผู้สื่อข่าวสมาคมผู้สื่อข่าว ของตอนตกเขาบอกว่าการทำเช่นนี้ก็คือ อาชญากรรมสงครามแต่อิสราเอลไม่สนใจเพราะก่อนหน้านี้เคยฆ่าผู้สื่อข่าวมาแล้วยี่สิบกว่าคน นะ
ค่ะ
ล่าสุดก่อนหน้านี้ก็ยิงผู้สื่อข่าวของรอยเตอร์ แล้วก็ผู้สื่อข่าวของ อัลจาซีรา
อืม
ทั้งองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆเนี่ยก็เรียกให้มีการหยุดยิง แล้วก็
ค่ะ
ให้มีการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมต่อต่อกาซาแต่อิสราเอลผู้นำอิสราเอลแล้วก็ กองทัพอิสราเอลไม่สนใจโดยเนทันยาฮูบอกชัดเจนบอกว่าถ้ายอมหยุดยิงเท่ากับเป็นการยอมแพ้ต่อฮามาส
อืม
ถ้าหยุดยิงต้องปล่อยตัวประกันออกมาก่อน
ค่ะ
นะเงื่อนไขของเนทันยาฮู ทางฝ่ายฝ่ายทางฝ่ายของฮามาสก็บอกว่า จะปล่อยตัวประกันต่อเมื่ออิสราเอลหยุดยิงแล้วฉะนั้นมันก็มันก็สวนทางก่อนฝ่ายเองต้องทำนี้ก่อนฝ่ายนี้ต้องทำนี้ก่อน
อืม
แต่โดยรวมแล้วนะคือข้อเสนอยืนยืนที่ กลุ่มฮามาสต้องการให้อิสราเอลปล่อยตัวนักโทษ ปาเลสไตน์ที่ขังไว้อยู่นะ หกพัน กว่าคนนะให้ออกมาก่อนเพื่อแลกกับตัวประกันที่ออกมาแต่ว่า ยังไม่มี อะไร ที่เป็นที่มีวี่แววว่าจะมีการเจรจาสงบศึกได้แม้แม้แอนโทนีบลิงเคนเองไปเยือนอิสราเอลก็ตามอิสราเอลก็ยังใช้กองกำลังภาคพื้นดิน โจมตีทั้งกาซาและก็ใช้การทิ้งระเบิดการโจมตีโดยเครื่องบิน
อืม
โจมตีเป้าหมายต่างๆในกาซาแม้กระทั่งโรงพยาบาล ค่ายผู้ลี้ภัย สถานที่โรงเรียนต่างๆของเด็ก ก็ ไม่เหลือก็ที่คือเป็น ตั้งแต่ผมก็ทำงานอาชีพนี้มาเนี่ยนะแล้วก็ไม่เคยเห็นว่ามีใครจะเจตนาตั้งใจ
ค่ะ
ตั้งใจโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยโรงพยาบาล
ส่ง อืม ค่ะ
มัสยิดโบสถ์คริสต์แล้วก็โรงเรียนของเด็กนะแม้กระทั่ง
สำนักข่าว
กลุ่มก่อการร้ายนะก่อการร้ายต่างๆนี่นะไม่จะเป็นอาจจะ
อา
เพื่ออัลกออิดะหรือไอซิสเท่าไหร่เขาก็ไม่ถือเจตนาจะเข่นฆ่าคนที่อยู่ในค่ายผู้ลี้ภัย หรือในอาจจะมีการโจมตีสุเหร่ามาแห่งแต่การคือทิ้งระเบิดอย่างเอาไปเอาตายอย่างนี้นะเจตนาชัดเจนนะทิ้งระเบิดโรงพยาบาลเนี่ยนะมีชาติเดียวที่ทำก็คืออิสราเอลทำอย่างต่อเนื่องและไม่สนใจจะประกาศด้วยว่าจะคือทั้งหมดเนี่ยไม่โรงพยาบาลเดียวนะ
ค่ะ เร็ว อืม
แม้ที่มีโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลอินโดนีเซีย อยู่ในกาซาก็โดนทิ้งระเบิดด้วย คือกะจะว่า
อืม
จะไม่ให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยใช้โรงพยาบาลเป็นที่พึ่งพาการรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วย
ค่ะ
ที่ ซุกซ่อนหลบตัวและแน่นอนไม่ต้องการให้เด็ก ผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยเข้าไปอาศัย
อืม
ใช้เป็นที่คลอดบุตรเพื่อเพิ่มประชากรชาวปาเลสไตน์
อืม อืม ค่ะ คือตั้งใจเลย
เราได้บอกก่อนหน้าคือตั้งใจจะลดจำนวนประชากรชาวปาเลสไตน์
อืม ตั้งใจ อืม
และเจตนาอย่างอย่างแท้จริงที่ต้องการจะขับไล่ชาวปาเลสไตน์ให้พ้นจากดินแดนที่เป็นฉนวนกาซาและฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน นะเพื่อ
อืม
ให้อิสราเอลจะเข้าไปยึดทั้งพื้นที่และสถาปนารัฐอิสราเอลเป็น Greater Israel นะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณเขาจะต้องเข่นฆ่าชาวฮามาสอย่างน้อย สามหมื่น ราย แล้วก็ขับไล่ชาวปาเลสไตน์เจ็ดล้านกว่าคนให้ออกจากพื้นที่
อืม
ที่เป็นที่ปาเลสไตน์อยู่ทุกวันนี้ฉะนั้นก็
ค่ะ
ที่ผ่านมานอกจากโบลิเวียแล้วก็มีจอร์แดนที่เรียกทูตกลับ แล้วก็ไล่ทูตอิสราเอลกลับประเทศ เพื่อเป็นการ
ค่ะ
ประท้วงความโหดร้ายทารุณของ ผู้นำการเมืองของอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลนะ
อือฮึ ค่ะอืม
ทีนี้ เขาก็ กองทัพอิสราเอลก็บอกว่าตอนนี้กองกำลังของเขาเนี่ยได้ปิดล้อมกาซาซิตี้แล้ว และก็คราวนี้ก็ขยายการบุก ทางด้านส่วนเหนือ ของ
ค่ะ
ฉนวนกาซาก็คือปิดล้อมกาซาไว้แล้วก็ขยับเข้ามาจากส่วนเหนือตอนบนเนี่ยไล่ลงมาเรื่อยๆเพื่อ
อืม
อาจจะการกวาดล้างกลุ่มฮามาสตามจุดต่างๆ ซึ่งเราก็บอกท่านผู้ชมหลายครั้งแล้วว่าฉนวนกาซาเนี่ยมีความพื้นที่ยาว สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร กว้างสิบ
ค่ะ
กิโลเมตร นะ
ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่ ประมาณสามร้อยกว่าตารางไมล์ แล้วก็มีประชากรอยู่ทั้งหมดเนี่ย สามล้านกว่าคน แต่นี่ถูกขับไล่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนตอนนี้ไปแล้วเนี่ย เจ็ดแสนกว่าคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยไปหาบ้านใหม่ในฉนวนกาซาและส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ผู้ที่เจ็บป่วยยังตกค้างอยู่ประมาณ สองหมื่น คนที่ยังเข้าไปในอียิปต์ไม่ได้ นี่คือความโหดร้ายที่
อืม
เกิดขึ้นโดยที่อเมริกาเนี่ยรู้เห็นเป็นใจในการสนับสนุนให้เกิดอาชญากรรมสงครามและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ค่ะ อืม
นะอย่าลืมว่าคนยิวเนี่ยถือสองสัญชาติมีทั้งยิวสัญชาติอเมริกันยิวสัญชาติอังกฤษยิวสัญชาติฝรั่งเศสยิวสัญชาติอื่นในยุโรป
ค่ะ
ยิวที่มาจากเอธิโอเปียก็มีฉะนั้นเขามีสองสัญชาติตลอดเวลา
ค่ะ อืม
ยิวผิวดำที่มาจากเอธิโอเปีย นะ แต่ส่วนใหญ่เป็นฝรั่ง
ค่ะ
นะครับถือสองสัญชาติพร้อมที่จะไปเป็นพลเมืองอีกประเทศหนึ่ง ได้สบายเพราะว่าเขาไม่ได้มาเขาไม่ได้เกิดกำเนิดในแผ่นดินอิสราเอลมาจากยุโรปก่อนหน้านี้
อืม
มาจาก อเมริกาก่อนหน้านี้ฉะนั้นพวกนี้เขามีสองสัญชาติ นะ
ค่ะเนี่ยนะกรณีเรื่องของการยิงสำนักงาน เอ เอฟ พี นะคะพี่โสก็ มีรายละเอียดที่จะรายงานให้ฟังจะได้เห็นถึงพฤติกรรมหรือว่าลักษณะ นิสัยของของอิสราเอลนะคะ คือ เอ เอฟ พี เนี่ยเป็นสำนักข่าว
ของฝรั่งเศส
หนึ่งในสามเจ้าที่ยังเหลืออยู่นะคะที่มีการยังไลฟ์สดสถานการณ์ของกาซาซิตี้ค่ะโดยเขาบันทึก กล้องเนี่ยใช้บันทึกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาตั้งกล้องเอาไว้เนี่ยก็เลยสามารถจับ ภาพเหตุการณ์ที่อาคารสำนักงานของ เอ เอฟ พี เนี่ยถูกโจมตีในช่วงก่อนเที่ยงของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะแล้วมีพนักงานของ เอ เอฟ พี เนี่ย ซึ่งก็ไปทำงานเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่า วันนั้นเนี่ยจรวดของอิสราเอลเนี่ยคือพุ่งในวิถีแนวนอน จากตะวันออกไปตะวันตก ซึ่ง ไปยังสำนักงานของช่างเทคนิคของสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะคะทำให้กำแพงที่อยู่ตรงข้ามหน้าต่างเนี่ยพังเสียหายอย่างหนักแล้วก็รวมไปถึงห้องที่อยู่ติดกันแล้วก็ประตูอีกหลายบานนะคะก็พังอย่างหนักรวมไปถึงแท้งน้ำที่ตั้งอยู่บนหลังคาก็ถูกเศษระเบิดเจาะจนเป็นรูอีกด้วยนะคะก็มีภาพแบบนี้แต่ว่า เบื้องต้นตอนตอนแรกเนี่ยโฆษกของ ไอ ดี เอฟ ไอ ดี เอฟ คือกองกำลังป้องกันอิสราเอลนั้น ออกมาบอกว่าเฮ้ยเช็คข้อมูลหลายรอบแล้วนะไม่ได้ กองทัพอิสราเอลไม่ได้โจมตีสำนักอาคารดังกล่าวนะคะแต่ปรากฏว่า เอ เอฟ พี เขาก็เลยซักไซ้ไล่เรียงอย่างหนัก จนกระทั่งกองทัพอิสราเอลยอมรับว่า มีการยิงโจมตีเป้าหมายใกล้ๆกับอาคารดังกล่าวจริงๆนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดคือจนแต้มก็เลยยอมรับบอกว่าอ๋อมีข้อมูลล่าสุดดูเหมือนว่า ทาง ไอ ดี เอฟ นั้นโจมตีเป้าหมายใกล้ๆกับสำนักงานของ เอ เอฟ พี เพื่อกำจัดภัยคุกคามเฉพาะหน้าแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงถล่มอาคารหลังนี้แล้วก็ไม่มีบันทึกว่าเกิดการโจมตีที่ผิดพลาดด้วยแต่ว่ามีการโจมตีเป้าหมายใกล้ๆกันเนี่ยอาจจะทำให้มีเศษซากกระจัดกระจายออกไปค่ะซึ่งมันก็มีภาพเลยพี่โส
คือ คือหน้าด้านอะไว้ง่าย คือคือมีหลักฐานจับได้เลยทันแล้วก็ยังหน้าด้านปฏิเสธ นะ
ปฏิเสธแล้วบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าทำใกล้อาคารใกล้ๆแล้วโดน
ล่าสุดนี่ ล่าสุดนี่บาเรล
อืม
ล่าสุดบาเรลก็เรียกทูตกลับแล้วนะ บาเรลนะ
ค่ะ
ประเทศอาหรับมีจอร์แดนและบาเรลเรียกทูตกลับแล้วสองประเทศแล้วแล้วก็เพราะว่าการที่
ค่ะ อาหรับ บาเรน ค่ะ
ไม่ยอม เรียกร้องให้หยุดยิงเพื่อช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนั่นนะ ก็ถือว่ามันเกินไปฉะนั้นเราก็ต้องรอดูว่าจะมีชาติอาหรับอย่างอื่น
ค่ะ
ที่จะเรียกทูตกลับหรือไม่ว่าจะเป็น อียิปต์
ค่ะ
คือซีเรียไม่มีอยู่แล้วก็มีความสัมพันธ์ในการทูตอิสราเอลไงอิสราเอลอิหร่านมันนี่ไม่มีอยู่แล้วก็ถือว่าหรือก็รอดูซาอุดิอาระเบีย
อืม ค่ะ
กับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คือพวกกาตาร์พวกอะไรพวกนี้ว่าจะจะว่าอย่างไรนะ
ยู เออี ค่ะ ใช่ค่ะเนาะส่วนแอนโทนีบลิงเคนนะคะ ซึ่งก็ไปเยือนอิสราเอลเป็นครั้งที่สองนะคะ ก็มีการแถลงข่าวที่กรุงเทลอาวีฟนะ มีช่วงหนึ่งก็ ถูกถามคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่อาคารของ เอ เอฟ พี นั้นถูกโจมตีนะคะ จากกองทัพของอิสราเอล ถามว่าเนี่ยเห็นข่าวหรือเปล่า แล้วก็ จะว่ายังไงนะคะ แอนโทนีบลิงเคนก็ตอบบอกว่าย้ำว่าสื่อมวลชนทุกคนในกาซาต้องได้รับการปกป้อง ในระหว่างที่ทำหน้าที่รายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้โลกรับรู้ บอกเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งว่าอิสราเอลทำสงครามครั้งนี้อย่างไร และจะต้องให้ความสำคัญกับการปกป้องชีวิตพลเรือน และแน่นอนว่ารวมถึงสื่อมวลชนด้วยค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะพูดออกมาแบบนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้สหรัฐอเมริกาเลิกหนุนอิสราเอลนะคะ แล้วก็อิสราเอลเองก็ยังคง บ้าดีเดือดนะคะ โจมตี ใน จุดหลายจุดไหนหลายพื้นที่นะคะ โดยไม่เลือกนะว่าที่ไหนนั้นจะมี ไม่มีความไม่มีคำว่าหลักมนุษยธรรมอะไรอยู่ในการปฏิบัติการทั้งหมดเลย
คือ บลิงเคนเนี่ยไปอิสราเอลได้สามครั้งแล้วนะ
สามครั้งเหรอคะ
ตั้งแต่ วันที่เจ็ดตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะ ไปอิสราเอลสามครั้งแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่ก็ไม่ทำอะไรเพราะ เพราะสองครั้งที่ผ่านมาไม่ได้เรียกร้องให้มีการหยุดยิง นะ
ค่ะ
เขาไปครั้งแรกเขาบอกเขาไปในฐานะคนยิว นะ แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันเป็นอย่างไรนะ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้ก็แค่ก็ไปตีสองหน้าอย่างเดิมคือขยิบตาให้ปากก็บอกว่าให้อิสราเอลหยุดยิงแต่ว่าขยิบตาให้เล่นงานกลุ่มปาเลสไตน์ต่อไปเพราะก็ถือว่านี่นี่จังหวะเหมาะแล้วถ้าหยุดยิงแล้วจะไม่มีจังหวะไหนที่ดีกว่านี้อีกแล้วในการที่ทำลาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ปาเลสไตน์ แล้วก็
อืม
เป็นโอกาสที่จะไม่มีให้การเจรจาเพื่อตั้งรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมาเพราะว่า
ค่ะ
จำนวนชาวปาเลสไตน์ให้ลดลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไง
อืม
เพราะว่า
อืม
ที่เล่าให้ฟังว่าอิสราเอลก็มี เจ็ดจุดสาม ล้านคนปาเลสไตน์มี เจ็ดจุดสาม ล้านคนแต่อัตราการเกิดเนี่ยชาวปาเลสไตน์เกิดมากกว่า ถ้าเกิดเป็นรัฐเดียวกันเป็น
กว่าอืม
Greater Israel แล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยชาวปาเลสไตน์จะมากกว่าชาวยิว แล้วก็จะกลายเป็นรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมาคนยิวจะมีเสียงน้อยในในสุดท้ายก็จะหนีไปอยู่ที่ประเทศอื่น
อืม คือ ค่ะ
อาจจะไปอยู่ยูเครนตั้งรกรากใหม่ในยูเครน
อืมอืม
มีพื้นที่เหลือเยอะแยะ ยูเครนก็คนต้องออกไปสิบกว่าล้านคนแล้วฉะนั้นก็ชาวยิวสิบกว่าล้านสิบ
ค่ะ
สิบล้านคนเนี่ยไปอยู่ในในยูเครนได้ใหม่เป็นถิ่นกำเนิดเก่าของชาวยิวในยุโรปไง
ค่ะ อืม
ไปที่ใหม่ได้เพราะว่า
อืม
บรรยากาศพร้อมแล้วก็ในยูเครนก็ยังมีชาวยิวเหลืออยู่เยอะ ก็ไปตั้งสังคมชาวยิวอยู่ นะ
ค่ะ
อยู่ร่วมกับนีโอนาซีที่นั่นแหละ เหมาะนะ
อืม ค่ะเนาะ
ก็แต่ว่าคงจะเป็นคงจะเป็นรุ่นหลังของรุ่นหลังเนทันยาฮูซึ่งเนทันยาฮูก็คงจะหมดจากอำนาจหลังจากถ้าทันทีที่หยุดยิงแล้วเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
เนทันยาฮูก็ต้องไปจากอำนาจเพราะถือว่าเขาผิดพลาดในเรื่องของข่าวกรองแล้วก็การโจมตีกลุ่มฮามาสวันที่เจ็ดตุลาคมแต่ทั้งโลกกำลังมองว่าฮามาสโจมตีวันเดียวแต่อิสราเอลโจมตีจากวันที่เจ็ดจนถึงวันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะวันที่สี่เนี่ย
อืม
เกือบหนึ่งเดือนเต็มๆคนอิสราเอลตายไป หนึ่งพันสี่ร้อย คนเนี่ยเท่าเดิมตัวเท่าเดิมนะแต่ว่าปาเลสไตน์เนี่ยตายไปเกือบหมื่นบาดเจ็บ สามหมื่น กว่าคนเด็กอย่างนี้สามพันเก้าร้อย
อืม
คนอันนี้มันเป็นการเอาคืนหรือว่าการตอบโต้เป็น
ค่ะ
collective punishment หรือว่าการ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 ลงโทษแบบยกเล้าหมอเขตเกินกว่าความเป็นมนุษย์โดยทั่วไปที่จะกระทำไงแล้วทำลายบ้านเมืองชนิดไม่ให้ต้องให้อยู่เลยอันนี้คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
อิสราเอลเท่านั้นที่ทำได้อย่างนี้โดยที่ไม่แคร์ต่อเสียงประณามจากชาวโลกและแรงกดดันจากชาวโลกก็ตอนนี้ก็เท่ากับอิสราเอลนะรัฐอิสราเอลถูกโดดเดี่ยวโดยประชาคมโลกส่วนใหญ่ก็จะมีบรรดาประเทศที่ฝรั่งก็อย่างเช่นอเมริกาแคนาดาอังกฤษฝรั่งเศส
อืม ค่ะ อเมริกา อืม
เยอรมนีอิตาลีพวกนี้แหละก็ที่ก็ที่ยังเป็นฝรั่งและมียิวอยู่เยอะแยะเนี่ย
อือฮึ
ก็ยังเห็นอกเห็นใจอยู่แม้กระทั่งการเดินขบวนในหลายประเทศก็มีคนยิวเดินขบวนอยู่ด้วยว่าในอเมริกาในยุโรปแม้กระทั่งในบูโนสไอเรสซึ่งมีอาร์เจนตินามียิวอยู่สี่แสนคน
ค่ะ อืม ค่ะ
อพยพไปตั้งแต่สมัยสงครามของสงครามโลกครั้งที่สองตอนตอนที่ฮิตเลอร์ก็ฆ่ายิวไปหกล้านคนก็ยิวส่วนหนึ่งก็หนีตายออกจากประเทศไปอยู่ที่อื่นตามตามตามหลายๆประเทศแต่ว่าที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่สุดก็คือในอาร์เจนตินา
ค่ะ อืม อืม ไปอาเจียน
ซึ่งเป็นประเทศที่มีที่มีคนอพยพจากยุโรปไปเยอะเริ่มต้นจากอิตาเลียน
อืม ค่ะ
แล้วก็สเปนแต่ยิวเนี่ยเยอรมนีก็ไปทั้งกลุ่มนาซีที่หนีหนีการไล่ล่าของพวกยิวก็ไปหลบที่อาร์เจนตินาอย่างที่เราก็ก็ก็อย่างที่เห็นก็คืออดอล์ฟไอค์มันที่ที่เป็นคนที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิวเนี่ยเอายิวเข้าลงลงแก๊สเนี่ย
ไปอาเจียนเยอะ ค่ะ มือ ค่ะ มือขวา
ก็หนีไปอยู่อาร์เจนตินาถูกอิสราเอลบุกไปตามฉกตัวไปในปีหนึ่งเก้าหกศูนย์กว่าๆนี่แหละนะเอาไปแขวนคอในกรุงเยรูซาเล็มขึ้นศาลที่นั่นอดอล์ฟไอค์มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชาวเยอรมันแล้วก็เป็นยิวที่หลบไปอยู่ในอาร์เจนตินา
ค่ะ อืม อาร์เจนตินา
ตอนนี้มีสี่แสนคนยิวในอาร์เจนตินามีสี่แสนคนและอาร์เจนตินาก็เป็นประเทศที่เป็นยุโรปอยู่เยอะเป็นพื้นฐานเนี่ย
อืม ค่ะ
อย่างเช่นชิลี นะ
ค่ะ
อาร์เจนตินา มีพื้นฐานของอิตาลีเป็นหลัก
ค่ะ อืม คือ
ฝรั่งยุโรปเยอะ
เอ่อ เอ่อ ความโหดเหี้ยมของอิสราเอลในครั้งนี้คือไม่ใช่ว่ามีกระแสในหลายประเทศเท่านั้นนะคะ แม้กระทั่งในอเมริกาพี่โส อันนี้ขอย้อนนิดนึงนะพี่โส เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีหลายสื่อของที่อเมริกานะคะ เขา เขาเอามาโพสต์ เอ่อ ลงในโซเชียลมีเดีย เป็นช่วงที่โจไบเดนไป ที่มินนีแอโพลิส ที่มินนิโซตาพี่โส เอ่อ เหมือนกับไปเจอ เอ่อ เกษตรกรแล้วก็ไป
เมื่อเจอ รับใบไปเจอรับใบแม่ชีแม่ไปพระยิว
เป็นยิวนะ
รับใบเป็นผู้หญิงเป็นยิวเป็นผู้หญิงเป็นรับใบเป็นรับเป็นรับใบ
ผู้หญิงใช่ เออ
เป็นรับใบก็คือเป็นพระยิวนักบวชยิวอ่ะเหมือนสกอลาเป็นพวกอ่าพวกนะผู้ที่ศึกษาด้านศาสนาเยอะพวกที่มีหมวกดำๆอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีมีผมยาวๆเครายาวผู้ชายนะพวกรับใบชุดดำตลอดนะ
อืม ใช่
ก็ตะโกนใส่โจไบเดนบอกว่า
ใช่ ค่ะ
อย่าเหมารวมว่าเราเนี่ยเป็นยิวที่สนับสนุนการทำสงครามในปาเลสไตน์
อืม อืม
ตอนนั้นมีคนฟังประมาณสองร้อยคนเองมั้ยที่ที่ไบเดนไปไปหาเสียงนะ
ใช่ใช่ประมาณสองร้อย
มีประมาณสองร้อยคน
คน แล้วคุณผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ใช่
เป็น เป็นรับไบ เป็นจิวเนี่ยนะคะ เอ่อ ชื่อเจสสิก้าโรเซนเบิร์ก ก็ลุกขึ้นประท้วงใช่ไหม แล้วก็เรียกร้องให้โจไบเดนนี่คือบอกว่าต้องให้หยุดยิงได้แล้ว ให้อิสราเอลหยุดยิงได้แล้วนะคะ เอ่อ ปรากฏว่าสิ่งที่โจไบเดนตอบกลับก็คือบอก บอกว่า เอ่อ การหยุดยิงนั้น เอ่อ ควรจะเป็นชั่วคราวเพื่อช่วยให้นักโทษออกจากฉนวนกาซา ก็คือ
ก็ใช่ไง
ก็จะพูดแบบนี้แบบ
คือ
เขาจะ เขาจะชี้ไปที่เรื่องของ ตัวประกัน ตัวประกัน อ่า เพื่อที่จะบอกว่า อ๋อ มันเป็นความผิดของ ปาเลสไตน์ที่มีการคุมตัวประกันอยู่เนี่ย เป็นในแบบนั้นไป
คือคือภาพของการเดินขบวนประท้วงหลายๆเมืองทั่วโลกเนี่ยนะ สื่อหลักที่มีการนำเสนอก็จะมีนิดเดียว
ค่ะ
นะเพราะเป็นยิว
ค่ะ
ซี เอ็น เอ็น ก็ยิว
ค่ะ
นิวยอร์กไทม์ก็ยิววอชิงตันโพสต์ก็ยิว เอ บี ซี ก็ยิวนะ
อืม
ไอ้ไอ้บัซฟีดก็ยิว
อืม ค่ะ
อ่าอีโคโนมิสก็ยิว นะรวมถึง บี บี ซี ก็คนยิวแต่ บี บี ซี ยังโอเคยังพอ พอไหวอยู่ยังยังพออาจจะไม่ ไม่แสดงชัดเจนมากนัก
ค่ะ
และยังปฏิเสธที่เรียกชาวฮามาสว่ากลุ่มฮามาสว่าเป็นชาวเป็นกลุ่มก่อการร้ายเพราะถือว่าเขา
ก่อการร้าย
ยู เอ็น รับรองว่าฮามาสคือพรรคการเมือง
อืม
ไม่กลุ่มก่อการร้าย
ค่ะ
นะ ก็ตอนนั้นก็คือเราจะเห็นสื่อต่างๆกันเดินประท้วงต่างๆเนี่ยถ้าเป็นสื่อยิวและสื่อหลักยิวพวกนี้แล้วก็ ยาก ที่จะเป็น
ค่ะ
มีแต่ Fox ที่เป็นชาวออสเตรเลียนะ เมอร์ด็อก มาจากออสเตรเลียแล้วก็ ลูกชายเข้ามาเป็นผู้บริหารแทนก็ยังพออาจจะมีกลุ่มพวกอะไรนะพวก หัวอนุรักษ์นิยมอยู่
อืม
แต่ก็กลุ่มกลุ่มรู้สึกฝ่ายฝ่ายอนุรักษ์นิยมเป็นสื่อแต่ก็นั่นแหละก็มีคนยิวอยู่เยอะผู้สื่อข่าว
อืม ค่ะ อืม ค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าภาพเหตุการณ์ที่ถ้าไปเสพกับสื่อเหล่านี้เนี่ยก็จะเห็นจากมุมของอิสราเอล ซะเป็นส่วนมากอ่ะคืออาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะแต่ว่ามุมมองอีก อีกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือไม่ได้มีการรายงาน ด้วยก็คือไม่ได้มอง
เราเห็นเราเห็นเราเราเห็นภาพเด็กๆเนี่ยนะที่บาดเจ็บเนี่ยนะ
อะไร ค่ะ
โอ้บาดเจ็บเด็กๆเนี่ยอายุสองสามขวบนะเยอะมากนะ
อืม ค่ะ
เยอะมากแล้วก็ทั้งบาดเจ็บและพิการทั้งเสียชีวิตเนี่ยเยอะมากจริงๆ ถ้าเปิดดูช่องข่าวต่างๆที่ไม่ใช่ช่องพวกยิวพวกนี้นะเราจะเห็นชัดเจนว่าเขานำเสนอว่าจะเป็นช่องแม้กระทั่งจีนเองก็ตามเนี่ย
ค่ะ อืม
ช่องอัลจาซีราแน่นอนเป็นของอาหรับก็จะมีนำเสนอพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เราจะเห็นว่ามันมีอีกภาพหนึ่งข่าวเมื่อซื้อข่าวตามเว็บบล็อกต่างๆที่ไม่ใช่ของยิวนะ
อืม
ของสื่ออื่นเนี่ยจะเห็นภาพความโหดร้ายของกองทัพอิสราเอลที่บอมแล้วบอมอีกบอมแล้วบอมอีกบอมต่างๆเนี่ย
ค่ะ อือหือ
คือ
ค่ะ
บอมจะไม่รู้จะ ก็ก็สื่อตะวันตกไม่รู้จะจะเล่นยังไงอะ
นั่นยังไง
ว่าความโหดร้ายของของผู้นำยิว ไซออนิสต์เนี่ยนะ
อืม
กับกองทัพยิว
ค่ะ อืมใช่ค่ะนะค่ะเอาละค่ะก็เราก็ติดตามสถานการณ์ ในต่างประเทศกันนะคะสำหรับเบรกนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเรื่องบ้านเรากันบ้างนะคะพักสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ